เบิ่ง มื้อนี้ย่างมาส่งฮอดสถานี <laughs> มันเป็นจั่งใด ย่างมาส่งฮอดสถานีเลยบ่ เป็นห่วง
สูน
<laughs> สูนเฮ็ดหยัง
เมีย ป๊าป๊าเมียใหม่
ป๊าป๊ามีเมียใหม่
มีเมียใหม่
ฝัน ฝันว่าป๊าป๊ามีเมียใหม่ ยูเมะน่ะ
หนหวย
หนหวยพร้อม
ให้อภัยบ่ได้
ให้อภัยบ่ได้อีก <laughs> ขนาดฝันเด้นี่ ฝันมันย่างมาฮอด มัน
เมียใหม่บ่
บ่มีดอก <laughs> สิมี แต่มีผู้เดียวก็หนหวยดี โอ้ย แต่อีโตนเนาะ
พี่เป็นได
สูนหลายติ
สูน
โอ้ ขนาดได้แค่ฝันเด้นี่ แต่มีผู้เดียวก็เมื่อยพอเหี่ยวพอแฮงเลย <laughs> เดี๋ยวสิไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
บ่
สูน สูนคัก เออ ไอ้ฮักคือเก่าหั่นล่ะ ฮัก ฮักหลาย ฮัก ฮักแฮง เอา ไปหาหมอเด้อ มื้อนี้ไปหาหมอ เออ หาหมอ หาหมอ ไป ส่ำนี้ล่ะ บ่มีดอกเมียใหม่น่ะ ไปหมู่มีผู้เดียวก็เมื่อยแล้ว บ๊ายบาย
ผัวใหม่
เอ้า สิมีผัวใหม่
มีผัวใหม่
ตีหน้าผากแตกแล้ว ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฮักหลายเด้อ สวัสดีครับ